ส่วนเสาร์นี้เรามีอีเวนต์ใหญ่ที่จะชวนแฟน ๆ มาจอยกันบนเวที 7 สีคอนเสิร์ตออนทัวร์ที่ comeback กลับมาแล้ว ประเดิมจัดที่แรกกรุงเทพย่านพระราม2ใครอยู่ใกล้มากันเยอะ ๆ เลยนะคะ เพราะทัพนักแสดงเรามากันแน่นจริง ๆ ค่ะ ตอนนี้ก็ซุ่มซ้อมทั้งร้องทั้งเต้นกันสุดพลัง หนึ่งในนั้นก็คือหนุ่มสาย entertain โหน ธนากร ที่เจ้าตัวบอกว่าพร้อมมาก ๆ ดีใจที่7 สีคอนเสิร์ตกลับมาจัดอีกครั้ง อยากเจอทุกคนเร็วๆ ใครที่ชอบคมในชาติพยัคฆ์คมนักเลง ก็มาเจอมาจอยกันเยอะๆ ที่บิ๊กซีพระราม2สาขา2การเคหะธนบุรีนะจ๊ะ
กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิม อลังการกว่าเดิมร้องเยอะแน่นอนครับ ตื่นเต้นมากนะ เพราะว่า7สีคอนเสิร์ตเป็นเวทีที่ใหญ่นะ ระดับประเทศนะครับ อาจจะพูดถึงนะ เพราะเราเป็นแฟนคลับ7สีคอนเสิร์ตตั้งแต่เด็ก ๆ แล้ว ทุกคนเตรียมตัวให้ดีนะครับ7สีคอนเสิร์ตชาวพระราม2เตรียมตัวนะ ซึ่งผมอยู่พระราม2ด้วยใกล้บ้านใกล้บ้าน
วันนี้พวกเราและเส้นทางบันเทิงขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อยาก